นะว้าวเอาปิดปิดปิด
ว้า ว
เดี๋ยวเขาบิน มึงแย่งพันอันนี้แย่งพัน กับบอกล้าเปิดออกไลน์นะครับ เขาจะบินออกนะครับ ได้เยอะเลยเอานี่ดิแม่นบ่ นี่นี่อีนี่เออ
ได้ปะ
ได้ได้ได้
<laughs> มันบินมาจับขาหนู
เออหยิบแม่จับขาเปิดเปิด อ่าลงไป
ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย หอมมากแม่
มันจะแสบเด้อ
ก็ต้องคั่วให้มันแห้งจักหน่อยให้มันแห้ง มันจั่งแซ่บ พอละ
อ่าเสร็จแล้ว สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาลองนะครับไต้ กิซอนนะครับ โดยใช้เสียงของ กิซอนนี่แหละนะครับ จาก YouTube หรือว่าจากแหล่งอื่นๆที่มันมีเสียงครับ เป็นเสียง เสียงสัตว์นะครับ ที่เป็นเสียงจีซอนนะครับ อ่าด้วยเสียงไฟแสงสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็ มาพื้นที่ หลังบ้านนะครับ ก็ ลองเบิ่งครับ พอดีไทบ้านเขาเจ้าไต้แล้วมันได้นะครับ พวกเราก็เลยมาลองนะครับ ลอง
ก็เอาอยู่นี่แหละ
ลองใส่นะครับ
เดี๋ยว
โดย
ติดตั้งอุปกรณ์เครื่องเสียงก่อน
อุปกรณ์เราก็จะมี ลำโพงเอาใส่เอาใส่หญ้ามันจั่งบ่เปื้อน พี่พี่ทั้งพี่ จะมืดจักหน่อยนะครับ
ต้องเปิดบลูทูธบ่
เสียบนี่เลยก็ได้นี่
เออเขาเจ้าบอกว่า เออ
ค้นหาเสียงดิ
เขาเจ้าบอกว่าเปิดเสียงมันมันสิบินมา
จีซอนหรือจิหรีดจ๊ะ
ซอนจ้ะ
ปะโถคือสิโพดแท้ มันไม่มีน้ำด้วยล่ะ
บ่บ่ได้มีน้ำเขาว่ามีแต่ไฟมันสิบินมาหาเอง
แม่นบ่ สิหากินง่ายคักแท้
เขาเจ้าไต่ได้บักหลาย
มันมันต้องไปอยู่ใกล้ไร่นาเบิ่งทรงมันอยู่หม้องขี้ตมยังวะ
เนาะ แม่นต้องมีนามีตมมีน้ำ
เอออย่าเพิ่งเว้าอย่าเพิ่งเว้า ลองเบิ่ง
พู้นไปเฮ็ดอยู่ อั่น นาพู้น
ขอลองมันกันนะ
พุ่น
เสียบ เดี๋ยวเปิดอันนี้
บ่ดัง
มันต้องกดตัว เออมาแย่ง ตัวโหมดมัน อืม
เปิดแห้ง
คุณกระเรียงเสียงนี่เปิดจำแล้วนี่
ๆเร่งแล้ว
ไฟไฟสู้บัดนี้
นี่ไต่ไฟแสงสีขาว เสียงจำๆเลย
อุ้ยมันมันบ่มาเด้จั่งซั้นมันต้องลงดินหรือเปล่า
อืม
น้องจอย
หึ
ต้องลงไปเอียงๆไปหาขี้ดินหรือเปล่า อันนี้มันไฟลอกกะเทยเด้จั่งซี้ อีหลีต้องลงไปดินจักหน่อย
เดี๋ยวเราท่าเบิ่ง ท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
อืม
มันเสียงบ่ดังอ่ะ
ดังดังแล้วส่ำนี้
เขาเจ้าใช้เสียงดังบักคักเดะ
ต้องเอาลำโพงตัวใหญ่กว่านี้
มันดังแล้วส่ำนี้ก็ได้ เพราะว่ามันต้องมีส่วนประกอบเป็นน้ำส่วนประกอบเป็นน้ำ
บ่เขาเจ้าไต่อยู่ไร่นี่เดะ
มันต้องใช้เวลาโดนปานใดอะ
บ่รู้
<coughs> หมู่อั่นไอ้ดินเขาเจ้าควรจะสิทอดไปจั่งซั้น
เออ
มาแล้วเหรอ
จีซอนตัวแรกมาแล้ว
ฮะอีหลีเหรอ
<laughs> จีซอนตัวแรกมาแล้ว
มันแม่นตัวจีซอนอยู่บ่
จีซอนตัว
เอา ได้ผลจริงๆอ่ะ
นั่นนี่นี่ตัวนึงตัวนึง
เออ เออ เฮ้ย
มันมาแล้ว ของ
อ่ะจับชูจับชู
ดีใจบักคัก
จับชูดิ
ได้สองตัวแล้วพี่น้องแมว
เดี๋ยวจะนิ่งๆนิ่งๆ
เออเออมันกัด
แป๊บนึง เดี๋ยว มันบ่โฟกัสมันมืดแป๊บนึง อ่า โอเค
มันต้องจอบมันบินมากเขาก็จับเอา
เออ มันต้องจอบอะ เอาน้ำใส่มาอยู่บ่คู่อะ เอาเหรอ <laughs> แต่ยึกหัวแท้ นั่นน่ะ นี่นี่นี่แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
แม่
เออ <laughs> เออว่ะ มันน่าจะอยู่ในดินเดะ
ถ้าเจ้าบอกว่า ถ้าแฮ่งเสียงดังมันแฮ่งสิได้ยินไกลมันแฮ่งมาหลาย
ห่วยจ้าง เจ อาร์ ซาวมาโลดเป็นหยังมื้ออื่น เปิดแต่เสียงขี้หรีดให้มันอยู่นี่ เออ
นี่ไง
เออ นั่นเด้
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย อีหลีอ่ะ
จีซอนมาแล้ว
อืม ต้องขอบคุณช่องนี้มากเลยที่เอาเสียงนี้ลงมา อืม มึงขึ้นให้เข้าเจ้าก็แต่ยิ้มยับยิ้มยับนะ
เจ้าก็ไป
นี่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 เออ
ตื่นเต้นจุงเบย
นี่ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วนี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ
โอ้เจ้าของคุบเอาแม่
อึ๊บ เอา
เปิดว่าไรมันสิบินออก
ไหนดูซิชมสมาชิกซิเดี๋ยวยังไฟลงไป มันบ่โฟกัสไอ้ยนี่ไง
โน้ตปิดไว้มันสิออก พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพามาชมอีกรอบนึงพี่น้อง เดี๋ยวไปคุบอัน กีซ่อนจอยกันก่อนครับ ไหนอัปเดตซิได้เยอะเท่าไหร่แล้ว ว้าวเอาปิดปิด อีหยังแต่หยุดๆอยู่หั่น
นะ
เอาบ่แม่น
เพราะมันบินแล้วบินมาลงแล้วเราจะต้องแล่นไปทางไปทางที่มัน
อืม มันสิหมุนดินหมุนหญ้าเนาะ
เจ้าของติดไฟหันไว้มันบ่มันเป็นมันบ่แม่นแสงอันเดียว
บ่ ปิดไว้สองสองแผงก็ได้ เราก็นั่ง นั่งท่านั่งรอนะครับ เพิ่มเสียงอีกเดี๋ยวบ่นี่มันสุดแล้ว บ่แล้วเอาไว้จักหนึ่งอันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวละเพิ่มเสียง ไหนไหนไหน นั่นไง เอาเอาลงเอาลง ลองอย่างเงี้ยแต่โทรศัพท์ดูมันเพิ่มเสียงใส่ อืมบ่เป็นหยัง อันนี้ได้อยู่บ่เป็นหยัง ลมมันไปทางอื่นเด้ทางตะวันตก นี่ครับบรรยากาศล่อจับจีซอนนะครับ เป็นการจับจีซอนในรูปแบบใหม่ที่บ่ต้องลงตมนะครับ แค่มีไฟแสงสีขาวแล้วก็ มีอ่าลำโพงนะครับ ถ้าเป็นลำโพงใหญ่เนี่ย แห่งแห่งเสียงแห่งก้องกังวานไปไกล เสียงจะส่งไปไกล จีซอนเขาได้ยินเขาสิบินมาหาตามเสียงแล้วก็ตามไฟครับ
ต้องเพิ่มเสียงเบสไปด้วย
เสียงเบสเหรอแง่งๆมึงดู
เพิ่มเพิ่มเอ็กโคจริง
สุดเลยเด้ สุดละ
มาแล้ว
ไหนไหนไหน ครูบอกให้ท่าน <laughs> เออว่ะ
ต้องตาดี
อืมตาต้องจ้องไปอยู่ที่หมองบริเวณแสงไฟที่เฮาไต่ไปเลยครับพี่น้องเพราะว่าคันเขาบินมาตกปุ๊บเนี่ยเขาสิหมุน นั่นเด่นนั่นเด่นแม่นบ่แม่นบ่มันสมเหมือนสองตัวบ่ เออนี่นี่มาข้างหลังเขาก็มี ไหนไหน เดี๋ยวเปิดไฟให้ได้อยู่
มัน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 
เออ ว่าหันรู้สึกว่ามันสามตัวมันเด้
มันไม่ใช่
โอเคโอเคแป๊บนึง ดูละ ไม่หรอนะกูบอกกูบอก
บ่นั่งมันบ่ไป
บ่ เอาเลยเอามาใหม่เลย
นี่นี่นี่ โอ้แม่งอันนี้ <laughs> ก็จังมันบินมาตกอยู่ข้างหลังเฮานี่ล่ะ เนี่ย นี่ไง เห็นบ่ ได้บ่ได้บ่
ไปนั่นได้แล้ว
ว้าว จอบต่อจอบต่อ ได้บ่ได้บ่
อายุ
นี่นี่มาอีกแล้วนั่นนั่นนั่น นั่นเอา โอ้ยมันล่มอ่ะ
คงต้องบินหนีไปสักวันมันลมแห้งเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งเหตุการณ์ไป ไปอยู่ทางพุ่น
หญ้าปักมือ จอบเอาว่า จอบเอาอีหยังเอาโลด นะครับ การอ่าไต่กีซ่อนเอ้ยไต่กิลีดเฮ้ย
พี่ต้น
<laughs> ไต่จีซอนในครั้งนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ช่อง วิถีเซาะกราวนะครับผม อ่าที่ได้อนุเคราะห์เสียงนะครับ แมงจีซอน แมงกะซอนนะครับ ลงไปใน YouTube นะครับผมให้ในเฮาได้ไต่นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม นี่นี่มาตีก็
เฮ้ย
เห็นปะ นั่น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  จะสามทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวสามทุ่มเราก็เลิกแล้วนะครับ มันดึกนะครับก็อยากนอนเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังว่ากันใหม่ครับ นะว้าวเอาปิดปิดปิด
ว้าว
เดี๋ยวเขาบิน มึงแย่งพันอันนี้ แย่งพัน กับบ่กล้าเปิดออกไลน์นะครับ เขาจะบินออกนะครับ แต่เยอะเลยเอานี่ดิแม่นบ่ นี่นี่อีนี่เออ
ได้บ่
ได้ได้ได้
<laughs> มันบินมาจับขา
เออแม่จับขาเปิดเปิด อ่าลงไป อ่า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เพราะว่าก็สามทุ่มแล้วเราก็อยากนอน นะครับ เดี๋ยวหยุดเสียงไว้นะครับ ก็เดี๋ยว
เก็บของ
เก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็วิธีแบบนี้ เราก็หัวก็รู้จักเนาะ แต่ว่าก็มีคนแนะนำมาเขาเจ้าก็พาเฮ็ดนะครับ เราก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ได้ผลคือจั่งเขาเจ้าว่าอีหลีครับ
เดี๋ยว
ระวังระวังมันความ
มื้อหลังมาใหม่
เดี๋ยวมื้อหลังมาใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับถ้ามักก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อพวกผมลงเวรมาหัวก็ลงเวรมากะ เนี่ยครับมาลองไต่เบิ่งครับ อันพอดีมีคนไข้ไปหาอยู่ที่ทำงาน เพิ่นเลยบอกสู่ฟังนะครับเราก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็ลงเวรมาประมาณทุ่มสองทุ่มก็เลยลองมาไต่คือจั่งเพิ่นว่าเบิ่งนะครับ พอดีเราก็มีอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ เราก็เลยมาเฮ็ดครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เนาะ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. One, two, three, come on! Come on, come on.